ตื่นเช้ามาก็มารับ breakfast จ้ะทุกคน
Love is a wonder, a beautiful sight. Everywhere I look, my eyes shine bright. Thank you for sending this sweet heart my way. You've made my life brighter every day. Today and tomorrow, with you I'll stay. Happiness blooms in every way. I don't know what the future may bring, but I'll hold your hand through everything. Each moment with you feels like a dream. Your laughter, your smile, a radiant beam. No words can describe the joy that you bring. You're my
สวัสดียามเช้าจ้ะทุกคน รัตวันก็ยังอยู่ที่ฟลอเรนซ์เนาะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วจ้ะ น่ะมีเพลงเข้า <laughs> ดูหน้า โอ้โห หน้าสด สดจริง หน้าแบบธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษดิฉันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเดวิดกันเนาะวันนี้ ก็คอนเทนต์เดิมๆทุกคนจ๋า เพราะว่าด้วยความที่รัตวันมาฟลอเรนซ์จำไม่ได้แล้วว่าว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่เนาะ เอ่อ dead air ไม่รู้จะคุยอะไรต่อเป็นคนที่เมาส์มอยโดยที่ไม่มีใครคุยด้วยไม่ค่อยเป็น ก็เดี๋ยวเราไปไปหาเดวิดกัน วันนี้อากาศที่ฟลอเรนซ์ก็ สิบเอ็ด องศาตอนเช้า แล้วมีแดดด้วยก็ถือว่าไม่เย็นนะคะทุกคน เอาจริงๆสามารถใส่แค่แบบว่าเสื้อข้างในแล้วก็เป็นเป็นเสื้อแบบว่าเสื้อหนาๆนิดนึงได้แล้วไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวแบบหนาๆอันนี้คือรัฐบาลพลาดมากเลยรัฐบาลใส่เสื้อแบบเสื้อเสื้อกันหนาวแบบฟองๆแบบไม่ใช่ฟองทีพองๆแบบกันหนาวแบบสุดๆแต่เริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขอกลับกล้องไปนะคะ เดินใกล้จะถึงเดวิดแล้ว ตรงมุมกลับกล้องตรงไหน เอาไม่มี ไม่มีกลับกล้องเลยเหรอ แล้วดิฉันก็ต้อง stop stop วิดีโอนี้แล้วก็ถ่ายใหม่ เออหน้าก็เต็มจอด้วย จะยื่นไปสุดแขน ตรงนั้นจ้า เรามาที่ Comune เนาะ Comune ก็คือ ใน
Palazzo della Signoria.
ศูนย์ราชการ
Palazzo della Signoria.
Palazzo della
Signoria.
Signoria
Signoria.
Signoria โอเค อันนี้ก็จะเป็นจัตุรัสนะคะ เป็นจัตุรัส ของ Comune จ้ะ มุมเดิมๆ เช็คอินสถานที่เดิมๆนะทุกคน แต่ก็เอานะ เพื่อเป็นคอนเทนต์ของเรา เดวิดยืนหล่ออยู่ตรงนั้นจ้ะ เมื่อวานรัตวันก็พามา พามาดูข้างหลัง <laughs> ไปดูกร่นของผู้ชายคนนั้นนะ เช้าเช้าแบบนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ ป่ะ
Dove
หืม
sono?
เนาะเนาะ เมื่อวานรัตวันไลฟ์เสร็จแล้วก็อาเฮีย อาเฮียเพื่อนก็หน้าบางเนาะ
No.
เพื่อนก็บอก เอ้ยปิดปิดปิด ไลฟ์เมื่อวานไม่สนุกเลย วันนี้รัตวันก็เลยขอมาทำวิดีโอดีกว่า
Vedere tu?
ที่ไปดูฟูล่าทุกคนไปดูกระเป๋า แบรนด์โปรดของรัตวัน เมื่อวานเมื่อวานอาเฮียเขาเรียกให้รัตวันดูแหละ แต่รัตวันด้วยความที่ไลฟ์อยู่เนาะ ก็เลย ไม่ได้แวะมาส่อง นี่ยี่ห้อนี้ค่ะ เนาะ
No?
ไม่ไม่
Ci sono.
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่โบสถ์ซันตามาเรียเดฟิโอเร เดิน เมื่อวานเดินประมาณเดินประมาณแค่สิบกิโลเอง แต่วันนี้ก็อาจอาจจะเดินเยอะกว่าเมื่อวาน เพราะว่าวันนี้แดดออกค่ะทุกคน โอ้มีเพลงเข้ามาด้วย มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โบสถ์ซันตามาเรีย เดลฟิโอเร ที่เมื่อวานรัตวันบอกว่าตรงนี้ตรงนี้มีบันไดสองร้อยขั้นนะคะทุกคนแล้วไม่มีลิฟต์ด้วยนะ ต้องเดินขึ้นไปอย่างเดียวนะทุกคน เดู สูงมาก มีการบูรณะด้วย ว้าว ดูคิวเพื่อเข้าไปข้างใน เยอะมากๆ You see the queue ตรงนั้นจะเป็นคิวเพื่อเข้าไปข้างในนะทุกคน เห็นคิวไหม เขารอเข้าไปข้างใน โอเค จบจากตรงนี้เดี๋ยว Laddawan ก็จะเข้าไปที่ตลาด เพราะว่าอยาก อยากไปดู รอบที่แล้ว Laddawan เอ่อ มามาตลาดในฟลอเรนซ์ Laddawan ได้ถั่วฝักยาวไปจ้ะ รอบนี้ก็เลยมาลุ้นว่าจะได้อีกหรือเปล่า ร้อนแล้วดู Caldo.
Oggi doveva piovere.
หืม
Come che doveva piovere?
โอเค
Yeah.
อ่า Don't
Destra, andiamo.
Destra โอเค เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
Don't need your love to be so strong. Just hold me close and stay along. I wanna wrap you in my arms so tight. I whisper softly, don't say goodbye. Fell for you before I even knew. Now my world's painted only with you. Can we make this last, no matter how slow? I don't need the flames, just a steady glow. I see your face wherever I go. Don't leave me now, don't let me go. Mm-hmm. You caught me off guard, this love so true. I never planned to fall for you. Every corner of my mind's your place. Every thought is framed by your embrace.
Fell for you before I even knew. Now my heart beats for nothing but you. Can we make this last, no matter how slow? I don't need the flames, just the steady glow. I see your face wherever I go. Don't leave me now, don't let me go. Every step I take, I hope you're near. Every word I say, I want you here. It's not about how much, it's how it feels. With you is the only love that's real. Can we make this last, no matter how slow?
Ti ricordi dove andare?
เหรอ
I don't need the flames, just a steady glow.
เดี๋ยวไปตรงโน้น
Guarda.
สิ
I see your face wherever I
Eh, lì.
พี่ลู
go.
Cavolo.
พี่ลูถามว่าจำ ทางไปตลาดได้ไหม
Don't leave me now, don't let me go.
เราก็บอกว่าจำได้สิจ๊ะ
Solo perché c'è il rinvino,
Don't need you
อ่าสิ
no?
be so strong.
Ciao.
เช้า
Just stay with me where you belong. Every step I take, I hope you're near. Every word I say, I want you here. Dancing in the twilight haze, feeling like we're lost in space. Your heartbeat keeps the perfect pace. In your eyes, I find my place. Love waves crashing on the shore. Electric pulses make me want more. Feeling vibes I've never felt before. With you, my heart wants to explore. Whisper secrets in the dark. Sparks fly high just like a star. No distance could keep us apart. In your touch, I find my star. Love waves crashing on the shore. Electric pulses make me want more. Feeling vibes I've never felt before. With you, my heart wants to explore. Time stops ticking when you're near. All my worries disappear. In this love, there's nothing to fear. Hand in hand, we'll steer. Love waves crashing on the shore. Electric pulses make me want more. Feeling vibes I've never felt before. With you, my heart wants to explore. Time stops
ถึงแล้วค่ะทุกคนจะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเนี้ย ข้างในนี้จะเป็นตลาดเนาะ
My worries disappear. In this love, there's nothing to fear. Hand in hand, we'll steer. Love waves crashing on the shore. Electric pulses make me want more. Feeling vibes I've never felt before. With you, my heart wants to explore. Love is a wonder, a beautiful sight. Everywhere I look, my eyes shine bright. Thank you for sending this sweet heart my way. You've made my life brighter every day. Today and tomorrow, with you I'll stay. Happiness blooms in every way. I don't know what the future may bring, but I'll hold your hand through every
ตามตามพี่ลูไปจ้า อันนี้จะเป็นโซนข้างบนนะขายอาหาร เดี๋ยวรัฐบาลจะมากินข้าวที่นี่แหละ แต่ตอนนี้มันเช้าเกินไป
Your laughter, your smile, a radiant beam. No words can describe the joy that you bring. You're my melody, my song to sing. Today and tomorrow, with you I'll stay. Happiness blooms in every way. I don't know what the future may bring, but I'll hold your hand through everything. Together we'll write a story of love. With every heartbeat, stars shine above. You're my forever, my light in the dark, a beautiful flame igniting my heart. Today and tomorrow, with you I'll stay. Happiness blooms in every way. I don't know what the future may bring, but I'll hold your hand through everything. So thank you, my love, for being my guide. With you by my side, there's nothing to hide. The world feels so perfect, our love's here to stay. You're my forever in every way.
ตอนนี้ก็ตามล่าหาถั่ว แล้วก็มะละกอจ้ะมะละกอดิบมีไหม Sì ไอ l'altra volta qua ใช่ไหมเนี่ยครั้งที่แล้ว Laddawan เจอที่นี่ค่ะทุกคน นี่ไงถั่วลูก นี่ไงเจอแล้ว ถั่วฝักยาว เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินดู เดินดูก่อน ขอเดินดูก่อน ถ้าไม่มี เดี๋ยวค่อยกลับมาตรงนี้
Love is a wonder, a beautiful sight. Everywhere I look, my eyes Bright. Thank you for sending this sweet heart my way. You've made my life brighter every day. Today and tomorrow, with you I'll stay. Happiness blooms in every way. I don't know what the future may bring, but I'll hold your hand through everything. Each moment with you feels like a dream. Your laughter, your smile, a radiant beam. No words can describe the joy that you bring. You're my melody, my song to sing. Today and tomorrow, with you I'll stay. Happiness blooms in every way. I don't know what the future may bring, but I'll hold your hand through everything. Together we'll write a story of love. With every heartbeat, stars shine above. You're my forever, my light in the dark, a beautiful flame igniting my heart.
นี่คือผักที่ลัดดาวันได้มาจากตลาดค่ะทุกคน ได้ถั่วฝักยาวมาสามกรัม อันนี้ก็ดอกหอมเนาะ ได้มะละกอมาลูกหนึ่ง อันนี้ก็กินเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ แล้วก็มะระเอามาลองกินดู มาไกลถึงฟลอเรนซ์เพื่อมาเอาผักเด้อทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เชาเชา